ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำเจ้าเขี้ยวก้ามปูนะครับ ก้ามปูมหาประลัยนะครับไว้ล็อกพระกิ่งนะครับหรือว่าพระรูปหล่อลอยองค์นะครับ นี่มันจะช่วยการยึดเกาะนะครับ เป็นหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ นี่สำหรับพระกิ่งอย่างนี้นะครับเวลาล็อกแกนนะครับปกติเราก็จะล็อก นะครับ ช่วงฐานนะครับฐานบัวนะครับ หรือไม่ก็เลยหน้าตักไปนะครับประมาณนี้ ก็มีวิธีการล็อกหลายรูปแบบนะครับแต่เดี๋ยวนี้ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำเจ้าตัว เขี้ยวก้ามปูนะครับ ครับในฉบับค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆนำไปทำกันได้นะครับทำตามกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพระกิ่งนะครับพระกิ่งองค์นี้นะครับนี่ครับจุดล็อกเรามีหลายตัวเหมือนกันนะครับสำหรับกิ่งองค์นี้นะครับจะล็อกตรงนี้นะครับเนี่ย จะใช้ก้ามปูล็อกตรงนี้นะครับเป็นเขี้ยวนะครับ เพราะฐานเขาค่อนข้างต่ำนะครับถ้าล็อกต่ำมากมันจะดูไม่สวยนะครับ สำหรับพระที่ว่าฐานไม่สูงมากนะครับถ้าฐานสูงเลี้ยวนู่น เราก็จะล็อกช่วงกลางบัวนะครับ เพื่อนๆก็เลือกนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมเอานะครับ ตรงนี้ไม่มีกฎอะไรตายตัวนะครับแต่ว่าเรา จะมาดูวิธีการล็อกยังไงนะครับให้พระเราเขาไม่ดิ้นนะครับแล้วก็ ใช้กันยาวๆไม่หลุดแกนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะล็อกช่วงกลางๆนี้ประมาณนี้นะครับ พระมีความหนาประมาณนี้เราก็ เลือกใช้แกนประมาณ4มิลนะครับนี่ครับ แกนใส4มิลมันจะพอดีสวยนะครับ เนี่ยครับวางไปกลางๆเนี้ยจะพอดีนะครับ เพื่อนๆต้องดูความเหมาะสมของความหนาและก็น้ำหนักของ ชิ้นงานของเรานะครับเราจะเลือกใช้3มิลหรือ4มิลหรือ5มิลเงี้ยครับ ทุกอย่างเราต้องคำนวณนะครับดูความสวยงามนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็จะใช้บล็อกตัวผู้นะครับ มาวาดก่อนนะครับ ในแกนที่เรานะครับ ในแกนที่เราฉลุมาไว้นะครับนี่ครับ <coughs> บล็อกตัวผู้นะครับมาวาดชิดๆเลยนะครับ นี่แกนก็เอาขนาดนี้พอครับเพื่อนๆแกนไม่ต้องกว้างมากนะครับมันจะเดินน้ำยายากนะครับ แล้วก็เปลืองนะครับเปลืองนะครับแล้วก็ลนไฟก็อ่อนยากนะครับแต่ใช้แกนประมาณนี้ครับสบายๆ นี่ครับเบื้องต้นเราก็มาหานะครับความ ตรงนะครับของช่วงหัวนะครับ แล้วก็จะมาหาความกว้าง ของฐานที่เราจะล็อกนะครับ เนี่ยครับใช้เวอร์เนียนะครับเวอร์เนียถูกๆร้าน20 บาทนะครับเนี่ย <coughs> ครับ นี่ครับวิธีการก็คือเราจะหา จุดที่เราจะล็อกก่อนนะครับอันนี้ผมจะเอาความหนาของ บัวนะครับของชั้นบัว2ชั้นที่วัดมาเมื่อกี้นะครับ มาเทียบนะครับแล้วก็ นะครับจะทำการขีดเส้นนะครับ ให้เรารู้ระยะ นี่ครับระยะนี้ เวอร์เนียพวกนี้มันใช้ง่ายครับ <coughs> ร้าน20 บาทนะครับเนี่ยอันนี้ แล้วก็ขีดปุ๊บเนี่ยครับ เราก็จะได้ระยะของฐานบัวนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นส่วนที่จะล็อกกับ ซอกของขาขององค์พระกับฐานบัวนะครับเห็นไหมฮะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ครับ นี่วาดระยะของฐานบัวขึ้นมานะครับ จุดนี้ก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆฉลุค่อยๆตะไบ กินไปทีละนิดก็ได้นะครับอันนี้คือส่วนโค้งด้านล่างที่เขาอุดผงมานะครับพระของเราเป็นสรีระแบบไหนเราก็วาดไปตามนั้นนะครับ บางทีก็การใช้การคาดคะเนนะครับคาดคะเนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องตะไบหานะครับตะไบหาเอียงซ้ายเอียงขวาตะไบหาให้พระเราอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนะครับและตำแหน่งที่มันล็อกได้โดยไม่หลวมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือระยะ นะครับที่เขี้ยวจะไปสุดที่ฐานบัว ตามซอกขาขององค์พระนะครับเห็นไหมนี่คือระยะที่เขี้ยวสามารถ แทงเข้าไปได้ นะครับสุดๆครับแล้วเราก็ตีโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับให้มันเป็น เขี้ยว ขึ้นมาแล้วก็เป็นโค้งรองรับเนี่ยฮะ อันนี้คือถ้าล็อกปกตินะครับล็อกปกติก็จะคือประมาณนี้นะครับ ฉลุเสร็จก็ ทำการล็อกเลยนะครับ เนี่ย ปกติก็ประมาณนี้ครับ ถ้ายังไม่มีเขี้ยวนะครับ นี่ แต่เรานะครับจะใช้สูตรก้ามปูล็อกช่วยนั่นเองนะครับ <coughs> เราจะต้องต่อเขี้ยวขึ้นมานะครับต่อเขี้ยวยาวออกมาอีกนิดนึงนะครับ นี่เพื่อนๆคอยดูไปทีแล้ว ขั้นตอนนะครับมันคลิปจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะเจาะลงรายละเอียดให้นะครับ นี่ครับก็วาดตามสรีระที่เราจะล็อก ของชิ้นงานเรานะครับเอาง่ายๆนะครับ บางท่านอาจจะกะเอานะครับหรือจะใช้การวัดช่วยนะครับ มันก็ดีนะครับเพื่อน เนี่ย เสร็จแล้วนะครับเราจะ วาดเขี้ยวนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้คือจุดที่จะล็อกปกติถ้าเราเลี่ยมแบบปกติแบบล็อกปกติก็คือจุดนี้ก็โอเคแล้วไปเจาะแล้วก็เลื่อยนะครับเลื่อยวงในออกมาแล้วก็ค่อยๆตะไบได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มนะครับเพิ่มเจ้าเขี้ยวก้ามปูตัวนี้ นะครับเราต้องวาดเข้ามาประมาณนี้ครับประมาณพอประมาณ2มิลนะครับเห็นไหมฮะ วาดเติ <coughs> มจากจุด ปกติขึ้นมาประมาณ2มิลนะครับ นี่ครับเติมมาอย่างนี้อันนี้คือจุดปกตินี่ฮะ ไอ้ที่คั่นไว้นี่คือจุดปกติแต่ที่วาดออกมาคือจุดเพิ่มนะครับ ไปฉลุอันนี้ออกครับ <coughs> นี่ครับ นี่ มันจะได้เขี้ยวที่ยาวกว่าจุดปกตินั่นเองนะครับ นี่ฉลุฐานก็จะไปตามรูปทรงนะครับของ เจ้าตัวอุดผงมานั่นเองนะครับถ้าเป็นฐานเรียบเพื่อนๆก็ทำเรียบๆไปนะครับ อันนี้มันต้องตามทรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่จุดนี้คือจุดที่ ล็อกปกตินะครับส่วนที่ยื่นออกมาคือเราจะมาทำเป็นก้ามปู นะครับ โอเค นะครับ นี่ครับเราเทียบแล้วว่าฐานเข้าไปอยู่ในนี้ได้ พอดีๆนะครับ พอแบบ เผื่อขัดกระดาษทรายไปอะไรไปนะครับลนไฟแล้วมันฟิตพอดีพอดีเนี่ย นะครับกะประมาณนี้นะครับ อย่าทำหลวมนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าทำหลวมนะครับ นี่ ผมอยากให้ดูกันชัดๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับเนี่ยฐานด้านล่างนี้เราก็ แทงตะไบไปตามสรีระนะครับถ้าเป็นฐานเรียบก็คือตีเรียบๆตรงๆนะครับ ส่วนด้านบนก็คือจัดให้เศียรเข้าตรงนะครับแล้วก็เศียรพระจะไม่ชนแกนนะครับเห็นไหม จะมีอิสระอยู่ที่ประมาณ 3-4 มิลนะครับจะไม่ชนแกนนะครับเศียรพระ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซาะตรงนี้นะครับเห็นไหม เซาะรูข้างในนะครับจะใช้การแทงตะไบเอานะครับ ให้มาถึงเส้นที่เรา นะครับขีดไว้เบื้องต้นนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะล็อกช่วงหัวเข่าตรงนี้นะครับเนี่ยพอดีสวยเลยครับ นี่ <coughs> นี่ครับช่วงนี้ล็อกเป็นเขี้ยวจับไปช่วงนี้แล้วหมดสิทธิ์นะครับสำหรับพระที่จะกระโดดมาหน้ากระโดดไปหลัง นะครับมันจะอยู่แบบแน่นมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆใช้ฝาหน้าฝาหลังประคองนิดๆช่วยด้วยนะครับโอ้โห ทีนี้แบบ อยู่กึกเลยครับเพื่อน ไม่ใช่ปัญหาเนี่ยครับจะล็อกช่วงนี้นะครับ พอองค์นี้ฐานบัวต่ำนะครับล็อกช่วงขาตรงนั้นพอดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาเซาะกันนะครับ เซาะเสร็จแล้วก็เราค่อยใช้พวกกระดาษทรายขัดนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเซาะเราจะใช้ เจ้าตัวตะไบ หางหนูเล็กนะครับ แล้วก็พวกสามเหลี่ยมเล็กนะครับ มันแล้วแต่ว่าชิ้นงานของเรารูปแบบที่ก้ามปูจะเข้าไปมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ จะเป็นเข่าตรงหรือเข่าเอียงอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมจะใช้หางหนูเล็กนะครับ นี่ครับของ Apex นะครับ เรียกว่าตะไบ3x140นะครับ ราคาก็อยู่ด้ามละ30 บาทนะครับ เซาะลงไปนะครับ จับแล้วก็เซาะเซาะเซาะลงไปเงี้ยครับ ใช้ตะไบเซาะลงไปตรงร่องนะครับ ให้มันเป็นเขี้ยวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ซอกไปถึงเส้นที่เรา มาร์กไว้นะครับ แล้วเวลาเราเข้าแกนเขาจะพอดีเป๊ะเลยครับเพื่อน ล็อกแล้วก็แน่นดีด้วยนะครับ นี่ครับ เซาะไปตามสรีระนะครับของหัวเข่านะครับ ก็คือกว้างๆเป็นเขี้ยวก้ามปูนั่นเองนี่ครับ ใช้แกน4 มิลนะครับทำงานแบบนี้ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ล็อกค่อนข้างอยู่ดีนะครับ ล็อกค่อนข้างอยู่ดีนะครับ แล้วก็บากไปตะไบไปนะครับ เอาให้มันได้ถึงเส้นนะครับ นี่ฮะ คลิปอาจจะยาวนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ ชมคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับ พอได้ค่า M100 ครับนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าคลิปมันยาวเพื่อนๆก็กดข้ามได้นะครับถ้าคลิปสั้นๆเหลือไว้สักคลิปนะครับ นี่ครับ เราก็มาเทียบดูนี่ครับเข้าได้พอดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือได้ฝั่งหนึ่งนะครับเทียบแบบแย่ๆเข้าไปนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปเรียบร้อยนะครับไม่ใช่นะคือเข้าไปแย่ๆเข้าไปเทียบแค่นี้ดูโอเคพอดีสวยนะครับแล้วเราก็ค่อยมาแทงอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้พระจะยังเข้าไม่ได้นะครับแค่เอาไปเทียบดูเฉยๆนะฮะ เห็นไหมครับก้ามปูจะล็อกลักษณะนี้นะครับ เรียกได้ว่า รูปแบบการล็อกนี่ มีแรงยึดเกาะมโหฬารนะครับ เพื่อนไม่ต้องกลัวว่าพระจะหลุดแกน นอกจากพระจะหนักจริงๆจน แหวกเขี้ยวตัวนี้ออกมาได้นั่นแหละครับ <coughs> นะครับเราก็มาเซาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเซาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำไปครับเพื่อนมัน นะครับมันเป็นวิธีการอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่หากท่านใดชอบในรูปแบบ วิธีการดั้งเดิมนะครับ ก็ ทำรูปแบบนั้นได้นะครับ แต่วิธีนี้คือจะสามารถนะครับให้เพื่อนๆล็อกชิ้นงานได้อย่างมั่นใจนะครับว่า พระเรานะครับมีเปอร์เซ็นต์การที่จะหลุดออกมาเนี่ยยากมากนะครับ ถ้าไม่สุดเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะฮะ นี่ครับ <coughs> เซาะให้มาถึงเส้นนะครับเราก็ดูนะครับ ผมจะทำไปแบบช้าๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ หลายวันเลยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับพอดี ติดสอนยาวนิดนึงนะครับ ก็ยังติดค้างการบ้านเพื่อนๆอยู่หลายข้อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะทำสแตนหน้ารถนะครับในรายการต่อไปนะครับ ก็จะเจียดเวลาทำสแตนหน้ารถมาลงให้เพื่อนๆได้ไปฝึกกันนะครับ เป็นงานดีไซน์ต่างๆนะครับ ได้เพิ่มรายได้นะครับ ส่วนท่านใดที่นะครับยัง กำลังอยากที่จะเริ่มฝึกหัดอย่างน้อยๆนะครับ เพื่อนต้อง ซื้อเลื่อย ซื้อใบเลื่อย ซื้อไม้มาหัดเลื่อยให้มันคล่องก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะคิดทำอะไรนะครับ อย่างน้อยเราต้องมีเลื่อยนะครับ มีเลื่อยนะครับ ลองเลื่อยนู่นนี่นั่นดูก่อน ว่าเราสามารถเลื่อยได้ไหมนะครับ และก่อนที่จะมาเรียนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจจะมาเรียนนะครับ ก็มาได้แต่ว่าก็อยากให้ ซื้อใบเลื่อยกับคันเลื่อยเนี่ยก่อน แล้วเพื่อนๆเลื่อยไม้เลื่อยอะไรก็ได้ให้มันถนัดนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เอามาเทียบดูเห็นไหมฮะ เอามาเทียบดู เทียบแค่เอียงๆเข้าๆดูนะครับ <coughs> แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน เราก็ไปขัดกระดาษทรายนะครับ ทำขัดกระดาษทรายเบอร์320นะครับ แล้วก็เบอร์800นะครับ ตามด้วยเบอร์1,000นะครับ พอขัดกระดาษทรายเสร็จล้างน้ำสะอาด เราก็เอาไปลนไฟนะครับ เอาไปลนไฟให้แกนเขา เกิดฝ้าก่อนนะครับ แกนข้างในนั่นนะลนไฟให้เป็นฝ้าๆก่อน แล้วเราก็ไปขัดผ้าด้วยไขปลาวาฬ แล้วทีนี้มันจะใสวิ่งเนี่ยครับ แล้วเวลาเราเอาแกนไปลนไฟเพื่อที่จะเข้าองค์พระ เขาจะไม่กลับมาหมองหรือไม่กลับมาขุ่นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่าลืมลนไฟก่อนขัดผ้านะครับ <coughs> โอเค นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะมาเข้าแกนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ใส่ถุงมือนิดนึงนะครับเพื่อนๆป้องกัน ความร้อนนะครับ อาจจะร้อนถึงติ่งหูเลยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ถุงมือนะครับ ก็ปกติครับ ลนผ่านๆเข้าไม่ใช่ลนผ่านๆลนเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก นะครับลนให้เหนือไส้ตะเกียงมานะครับอย่าไปป้วนเปี้ยนแถวไส้ตะเกียงนะครับ เดี๋ยวความด่างจะมาเยือนนะครับ ลนเข้าเข้าออกออกไปนะครับตามสไตล์ที่เพื่อนๆชอบอยากลนแบบไหนก็ลนไปนะครับแต่อย่าแช่เด็ดขาดนะครับ คือลนเข้าแล้วก็ต้องมีออกบ้างนะครับแช่เดี๋ยวได้เรื่องนะครับฟองอากาศแตกเปี้ยเปี้ยเปี้ย ไหนจะแกนไหม้ไปทั่วนะครับสารพัดนะครับ ค่อยๆลนเข้าๆออกเนี่ยครับผมไม่เคยลนแช่สักครั้งคือลนเข้าๆออกๆแล้วเรามาแตะดูนิดนึง นะครับว่าความอ่อนมันได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นั่นเองนะครับ นี่ครับค่อยๆลนๆผ่านๆไปอย่างนี้นะครับ ทำใจเย็นๆครับ ตอนลนก็อย่าไปเหม่อมากนะครับลนแล้วก็ไม่ยอมออกสักทีมันก็ไหม้เอานะครับ นี่ครับลนๆผ่านๆออกๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับมาดูเขานะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ได้ที่แล้วนะครับเพื่อน ได้ที่แล้วก็ เตรียมนะครับ นี่อ่อนแล้วอ่อนนุ่มแล้วนี่อย่างนี้ใช้ได้ <coughs> ครับเตรียมฝาปิด ปิดเสร็จนะครับจับพระใส่เห็นไหมครับง้างดึงออกมาดึงเขี้ยว ยุบเข้าไปคืนเห็นไหมฮะแค่นี้เอง แค่นี้นะครับเราก็จะได้การเข้าแกนแบบก้ามปูแบบง่ายๆสบายๆนะครับ เนี่ยครับรูปจับมาเนี่ย แล้วเราก็ค่อยเอาตัวหนีบมาหนีบเอานะครับเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าร้อนถึงกับต้องทำให้มือเราพองมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้าเราใส่ถุงมือแล้วเราก็ทำแบบสบายๆนะครับเห็นไหม ไม่มีหลุดครับ ไม่มีดิ้นนะครับตรงเป๊ะนะครับเสียนตรงเป๊ะ ฐานล็อกปั้วนะครับ นี่ครับได้ประมาณนี้แล้วเราก็ไปหนีบ เนี่ยใช้ตัวหนีบหนีบสักหน่อยครับ เข้าแบบง่ายๆนะครับทำให้มันง่ายมันก็ง่ายนะครับเพื่อนนะครับเพียงแค่เรานะครับ ตอนที่เราตะไบนะครับหรือว่าเราวัดช่วงการล็อกเอวเนี่ยเราก็ต้องให้มันแม่นนิดนึงนะครับ ครับมันจะได้ง่ายตอนที่เราเข้าแกนนะครับ โอเค แล้วช่วงเคี่ยวช่วงอะไรนะครับก็เวลาเราขัดนะครับเราพยายามอย่าใช้ไฟฟู่ทำแกนใสนะครับให้ใช้การดึงผ้าทำแกนใสนะครับ มันจะช่วยให้นะครับ ตรงเขี้ยวตรงอะไรเนี่ยมันคมนะครับมันยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับโดยที่มันไม่ไหม้ไฟนั่นเองเห็นไหมฮะ มันจะล็อกไปแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ล็อกไปใต้ ขาของพระนะครับไปอยู่ตรงฐานบัวนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะล็อกช่วยนะครับเห็นไหมช่วง อุดผงนะครับอุดผงทองคำตัวนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> ง่ายๆสไตล์เรานะครับแล้วก็มันสามารถยึดเกาะได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าไปแขวนหลายๆองค์นะครับ อาจจะมีการ กระทบกระแทกกันบ้างนะครับ แต่การล็อกวิธีนี้มันจะทำให้พระเราไม่ย้อยหน้าไม่ย้อยหลังและไม่หลุดนะครับ คือแน่นเลยครับ <coughs> เพื่อนๆลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับไอ้ก้ามปูมหาประลัยนี่นะครับ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้กันเลย งานของเราจะได้ออกมาแบบ จวดๆนะครับ <coughs> เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเดินน้ำยาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เสริมเพิ่มเติมนะครับ เทคนิคการเดินน้ำยานะครับ เทคนิคเดินน้ำยา นี่ เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินน้ำยาแล้วมันเกิดฟองหรือว่าน้ำยาเข้าแกนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เข้าปกติเลยนะครับ <coughs> เพื่อนต้องดูก่อนนะครับว่าเราใช้ใบมีดความหนาเท่าไหร่นะครับ ความหนาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะคิดมากนะครับ ก็ไปซื้อ cable tie นะครับ มาตัดเอานะครับ เนี่ยครับแบบที่ผมใช้นะครับ เนี่ยหรือไม่ก็ซื้อทางร้านก็มีครับ ชุดละ 30 บาท ชุดละ 40 บาทก็ได้นะครับ ครับหรือไปหาซื้อเอง ไปหาซื้อมาทำเองเลยนี่ <coughs> ความหนา มันได้ทั้งงานเลนนะครับ แล้วก็งานปกติ นะครับ ตัวนี้เป็น cable tie เล็กนะครับ จะมีความบางกว่า cable tie ใหญ่ 0.5 0.05 นะครับ นี่ มาดูกันนะครับ การเดินน้ำยาแบบสบายๆแล้วเดินง่าย มือใหม่ทำได้เนี่ยเขาเดินยังไง เดินแบบนี้ครับ ใช้เศษอะคริลิกหนุนหัวหนุนท้าย หรือว่าใช้ไอ้ตัว cable tie ตัวนี้พับครึ่งนะครับ ตรงข้อนะมันพับเป็น2เท่านะครับ ความหนามันจะหนากว่าใบมีด2เท่านะครับเนี่ยผมพับนะครับเนี่ย ผมพับไว้นะครับ มันจะหนากว่าเป็น2เท่า ก็ใช้ได้นะครับ เป็นการเผยอเปิดอากาศให้สูงกว่านะครับ แล้วน้ำยามันจะวิ่งเข้าทั่วขอบในเลยนะครับ เพราะว่าเจ้านิ้วโป้งนี้เราก็กดไว้ กันน้ำยาไหลเข้าแกน ไหลเข้าแกนนั่นเองนะครับ ปล่อยน้ำยาไปเลยครับปืด ปวดนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออกครับ ดึงออกแล้ว นี่ปล่อยตัวนี้เบาๆนี่ปล่อยตัวนี้เบาๆโอ้ตัวนี้มันมีสีดำติดนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราแก้ไขทันนะครับ สีดำมันติดมากับเจ้าตัวรองนะครับ <coughs> เติมซ้ายเพื่อนๆเติมซ้าย เติมซ้ายให้น้ำยาวิ่งเข้าเต็มขอบด้านข้าง กด ดัน ดันนะครับ แล้วก็ดึง นี่ ค่อยๆทำไปตามสเต็ปนี้ ลองดูครับ ลองวางใบมีดแบบผมแล้วทำแบบนี้ดู เพื่อนๆจะตัดปัญหาการเดินน้ำยาแบบ ที่เพื่อนๆเป็นนะครับ ตัดไปเลยครับ กดดัน ดึง นี่ครับ ฉีดให้มันเต็มขอบ นะครับประคองดึงหนีบ เรียบร้อยฝาหน้าไปแบบนิ่มๆนะครับ นี่ครับ วิธีนี้นะครับผมให้ ทางลูกศิษย์เขาเดินจากที่ไม่เคยได้เดินไม่เคยได้จับอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมเขาเดินออกมา ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฟองอากาศนะครับน้อยมากที่จะเป็นฟองนะครับ เพราะว่าเรามีการ หนุนหัวหนุนท้ายนะครับเพื่อน <coughs> ทิ้งไว้3นาทีนะครับแล้วมาเดินฝาหลังนะครับ เรามีการหนุนหัวหนุนท้ายนะครับเพื่อให้อากาศ มันเกิดช่องว่างที่กว้างกว่าที่สูงกว่านั่นเองนะครับแล้วก็น้ำยาเขาก็จะเข้าได้เต็มขอบนะครับพอเวลาเรา บีบตัวหนีบไปนะครับมันก็จะเติมเต็มกันทุกอย่างนะครับเพื่อน ส่วนใบมีดนะครับเราก็ เทคนิคผมก็อย่างที่บอกนะครับก็คือใช้ความหนาประมาณ ของ cable tie นะครับก็คือประมาณ 0.35 ประมาณนี้ครับ cable tie ตัวนี้มีความหนาประมาณ 0.35 ครับนะครับ <coughs> นะครับมาดูฝาหลังนะครับเหมือนเดิม อย่าลืมหนุนหัวหนุนท้ายนะครับแล้วก็ ฉีดจาก ข้างบนหรือข้างล่างแล้วแต่เพื่อนๆเลยปล่อยน้ำยาไปปื๊ดเห็นไหมครับน้ำยาเขาจะวิ่งเข้าขอบก่อนแล้วค่อยดันมาหาเจ้าตัวใบมีดเห็นไหมฮะ นะครับ ค่อยๆปล่อยตัวนี้ ถ้าปล่อยตัวหนีบแรงมันจะกระเฉาะพุ่งเข้าแกนนะครับเพื่อนๆอย่าทำนะครับดันดึงน้ำยาล้นเตลิดมานี่ผมก็ดันดึงเลย แล้วก็ค่อยมาเติม เติมซ้ายแล้วมาเติมขวานะครับ ปึ๊บมันก็จะมาเดือดตรงกลาง ครับประคองดึงหนีบ แค่นี้นะครับเสร็จบะก้องด้องเลยครับเรียบร้อยแล้วครับการเดินน้ำยาแล้วก็ เราฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ จะชำนาญเองนะครับเพื่อนๆจะค่อยๆซึมซับนะครับมันจะสัมพันธ์กันระหว่าง ความคิดกับมือนะครับมันจะไปเองนะครับคือปุ๊บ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 ไปเองเลยอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ต้องให้เวลากับตัวเราบ้างนะครับแต่สำคัญคือเราจะต้องมีวิธีการที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าสั่งแบบนี้นะครับกินหมูเลย <coughs> ลูกค้าขอหัวบัวแบบแหลมขึ้นเพื่อที่จะเอาไปร้อยหัวร้อยท้ายนะครับ ต่อเป็นสร้อยออกมานะครับ <coughs> ชุดนี้ทำเป็น10องค์เลยนะครับ ต่อตูดเป็นสร้อยมายาวๆๆๆเลยนะครับเขาใช้ความหนาประมาณนี้เลยสบายเราเลยครับก็คือว่าเจียเป็นสามเหลี่ยมตามรูปแบบที่ลูกค้าขอมานะครับ ถึงเวลาเราค่อยไปเจาะหัวเจาะท้าย จบนะครับนี่ครับเขี้ยวล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ <coughs> เรียบร้อยครับสำหรับงานแบบสบายๆก้ามปูมหาประลัยนะครับ การันตีแล้วครับเพื่อน ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับแนะนำการทำ stand ตั้งหน้ารถนะครับ หรือว่า stand ตั้งที่หิ้งของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ว่า มีวิธีการทำยังไงนะครับ ครับโอเคครับเตรียมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ